นางสาวตรีนุช เทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการวันนี้เปิดเผยค่ะว่าได้จัดทำโครงการที่กระบวนการประเมินแบบเร่งด่วนหรือว่า Rapid Appraisal เพื่อให้ทราบถึงปัญหาอุปสรรคของการปฏิบัติจริงในพื้นที่ที่สะท้อนถึงนโยบายต่างๆของกระทรวงในช่วงโควิด-19 ผลการประเมินตามข้อมูลจากนักเรียนผู้ปกครองและคุณครูต่อการเปิดเรียนแบบ On-Site สะท้อนนะคะว่าผู้เรียนต้องการให้เปิดเรียนแบบ On-Site เป็นจำนวนร้อยละ 94 ค่ะโดยผู้เรียนส่วนมากต้องการให้มีการสลับวันมาเรียนเพื่อลดจำนวนเพื่อนร่วมชั้นและจัดห้องเรียนโดยเว้นระยะห่างและให้มีการผสมผสานการเรียนทั้งแบบออนไลน์แล้วก็ On-Site ลดการจัดกิจกรรมที่รวมกลุ่มรวมถึงต้องมีการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด-19 ด้วยค่ะในขณะที่ครูเองก็ต้องการให้เปิดเรียนแบบ On-Site นะคะร้อยละ 88 มีความพร้อมด้านการจัดการเรียนการสอนแบบ On-Site อยู่ในระดับมากถึงมากที่สุดค่ะแต่ว่ายังกังวลนะคะเรื่องความพร้อมของผู้เรียนที่จะต้องมีการปรับตัวจากการเรียนออนไลน์แล้วก็ความต่อเนื่องของการเรียนรวมถึงสื่อการสอนที่อาจจะยังไม่พร้อมใช้งานซึ่งอย่างไรก็ตามในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการให้ความสำคัญในเรื่องของความปลอดภัยในสถานศึกษาก่อนเปิดภาคเรียนค่ะโดยโรงเรียนจะต้องดำเนินการตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดด้วย